อันนั้นนี่บรรยากาศนะของศาลปู่อือลือนะครับผม อันนี้เป็นท่าเรือข้างหน้าดูบรรยากาศรอบๆแล้วกัน เป็นดินแดนพญานาคดินแดนพญานาค แล้วคนมาสักการะกราบไหว้กันเยอะแยะเลยครับคนไทยนะครับ เป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งนะครับนั่งเรือมาก็ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับอยู่ที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับผมนะดูบรรยากาศ นี่เป็นทริปมาดูพญานาคนะ เพราะว่าไปหาที่สำนักบ่อยมากเลยนะครับผม กำลังจะถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวต้องลุยน้ำเข้าไปดูแล้วน่าจะท่วมหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้นะครับผมใกล้แล้ว เดี๋ยวรอ ค่อยๆค่อย ดูบรรยากาศเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะเล็กๆนะครับใครจะมาขอพรก็ได้นะ นั่งเรือมาค่อนข้างจะนานแต่สวยครับสวยงาม ดูแล้วกันนะเดี๋ยว ก็จะเดินเข้าไป อันนี้คือบรรยากาศนะครับเกาะ ดูถ่ายกันกล้องดูรอบๆอันนี้คนถึงท่าเรือแล้ว เด็กน้อยมาแล้วเอาเชือกไหมหนู เอาเชือก ว่าง เด็กน้อยมาช่วยนะโอเค อันนี้ต้องลุยนะครับ ลุยทางนี้เนาะ ชิบหายแล้วกูจะลุยน้ำทำไมวะเนี่ย ก็ต้องลุยน้ำอยู่ดีแหละ ครับผม ครับต้องมีตรงนี้เนาะครับ เละแล้วนะ ต้องลุยเข้าไปนะครับป่านะ ดูพื้นน้ำนะครับ ดู ให้ดู ลำบากเนาะทาง4 คนครับ ตัดไปตัดกันก็ได้ถูกไหมครับตอนนี้นะครับทางลุยน้ำนะดูน้ำนะครับดำนิดนึงนะที่เป็นเกาะแล้วดูเขามาบวงสรวงนี้เลย นะ หรือว่าเราว่ายตรงนี้ ตรงนี้เหรออ๋อใช่เหรอ โอ้ลุยอยู่ข้างหน้าเลยต้องดูนะปู่ศาลปู่เลยนะ ตอนนี้เดินลุยน้ำนะครับ ก็เดินกับหญ้าดีกว่าตอนนี้เป็นพื้นทรายนะข้างล่างนะ อ๋อนี่ครับดู เขาบวงสรวงกันพอดีเป๊ะเลย รู้สึกว่าเรามาถูกจังหวะพอดีเลย มาถูกวัน บวงสรวงนะครับ มาถูกวันพอดีเลย นี่ครับดูบรรยากาศโดยรอบนะ ถูกวันถูกวัน
โมตเตจมังกาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะเยตังพรหมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานะลพันตเท
ครับตรงนี้มีนางรำเดี๋ยวไปไลฟ์สดดีกว่า โดยรอบนะครับผมบรรยากาศโดยรอบนะ ของเกาะนะ กูดูทรงแล้ว
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง
ผมบรรยากาศนะครับ
เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัมมันเต
โดยรอบนะ อันนี้เผื่อใครยังไม่มาเที่ยวนะ
อิจิตังปฏิตังตุมหังยิปัมมะวะจะมยันโต
ดูบรรยากาศแล้วกัน
สัพเพปุเรนตุสังกัปปา
น้ำนะครับลุยน้ำเข้ามานะ
จันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุ
น้ำลุยน้ำนะครับ พญานาคมาไล่ลำตรงนี้ มาเต้น นี่ศาลปู่อือลือครับ
ขอเดชะได้จิตกุศลบุญกุศลที่แผ่ไปในไพศาลถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานแห่งนี้ตลอดไปจงตัวร่วมตัวรักษาเจ้าขอให้
บรรยากาศโดยรอบๆ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในการไหว้นะเผื่อใครยังไม่เคยมาข้าม
เทวาขอ
ก็เป็นนางรำมาไล่ลำ
ขอจงสำเร็จ อนุโลกปกปักรักษาของทุกในทุกท่าน ตกเป็นวันตกวันตกลงต่อไปนี้ไป ขอให้
คนที่นับถือพญานาคนะครับก็จะมาไหว้กันนะครับที่ ปู่อือลือตรงนี้นะครับผม
วิดีโอนะ
อ๋อก็คือลงจากเรืออย่างอยู่นี่เนาะ
ครับครับครับลงเรือแล้วตก
อันนี้ปู่อือลือที่เชิญลงมาจากเรือแต่ไม่อยู่ร่วมกับใคร ผมก็เห็นพอดีผมก็เลยมาไหว้ตรงนี้ดีกว่า ผมว่าละผมยินดีเหมือนกัน อุ้ยบุกเลยปู่เอ้ย สักการะเลย อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แหล่งน้ำครับไม่ใช่บ่อเป็นแหล่งน้ำ
อ๋อเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามาทำพิธีเนาะ
ครับ
ทำพิธี มงคลในประเทศไทยก็จะมาเอาที่นี่ไปเนาะ
ครับ
โอเคอันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ปู่อือลือเหมือนกันนะครับอันนี้ อ๋อจะไปบาทอยู่นี่ ดูนะ
เวลาลมแรงมันเรือมันใหญ่มันเข้าแล้วมันมาชนหาด
โอ้เราสามารถลงมาได้เหรอครับ
ไม่ได้ใช่
หรือว่าลงได้นะ
ลงได้ จะลงไหม
ลงก็เปียกเลยนะ
<laughs>
อ๋อก็คือเขากั้นไว้เนาะว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ ไม่มีขวด
นี่เอาหน้าแล้ว ให้เคี้ยวเสือหน่อยเคี้ยวเสือก็มาแล้ว
ผมมีให้ขวดหนึ่ง
มีไหม ขวดด้วยอ่ะเอาคอขวดนะ มา มันเอาแล้วกันขวดนี้ มันจะมาแล้ว ตั้งไกลหลายกิโล เอา
บางคนมาพอมองลงไปมันจะ มองเห็น สิ่งแปลกๆอยู่ในนี้ครับ
โอ้เห็นสิ่งแปลกด้วยเหรอ
แต่น้ำใสมากเลยนะ
น้ำใสมันแต่ก่อนขอดูก่อนเดี๋ยวดูด้วยตานี่ก่อน
<laughs> พอไปถึงฝั่งแล้วก็จะถามมันมีตอไม้มีอะไรเขาถามมันไม่มี
มองเห็นตอไม้เหรอครับ
แต่เขาบอกว่ามันมองเห็นนะ
โอ้โหมองตาต้องดีมากเลยนะ
มันเป็นบางคน
สะท้อนนะ
บางคนจะมองไม่เห็น
โอ้โหโอเคตัดก่อนก็ได้ให้ครับ
โทรดูข่าวป่ะ
มึงออกไปเลยมึงออกไป
ก็คือตั้งแต่แล้วโทรมา
ออกไป ออกไป ไป คอหักกับมึงหัก มาจากไหน มาจากไหน
ครบแก๊งเลยพี่บ่าว
มาจากไหน
<laughs> ร้องอยู่หมดเลย
เออก็ไม่ใส่แมสด้วยนะ
ทีนี้
ออกไปออกไปสระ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  ไปอะหลุดออกไปหลุดออกไปหลุดออกไปที่ผูกไว้หลุดออกไปแล้ว
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะพระรูปนี้นะถูกจับแขนจับขาเอาไว้นะ แล้วก็ อาจารย์ขุนกวีศรีสยามซึ่งที่สำนักวิมานอสูรพระท่านมหาทำพิธีถอนคุณไสยให้นะครับนะเดรัจฉานวิชาพระท่านโดนของครับนะแล้วอาจารย์ขุนกวีเนี่ยแกเนี่ยแล้วก็ถามวิญญาณว่ามึงต้องการอะไรมึงออกไปเลย พระท่านก็ร้องฮะอย่างที่เราได้ยินเสียงโอยคอกูคอกูอะไรแบบนี้ฮะท่านเหมือนกับว่าโดนอะไรบางอย่างที่คอไว้แต่มองไม่เห็นอย่างเงี้ย ตอนแรกเนี่ยอาจารย์ขุนกวีนะครับคิดว่าเป็นผีคอขาดแต่ต่อมานะมีคนบอกว่าผีผูกกับคออาจารย์ขุนกวีก็เลยเอามีดลงคาถาอาคมครับมีดหมอเนี่ยนะทำท่าตัดเชือกแล้วก็ตัดสายสิญจน์รอบๆคอของพระสงฆ์จนกระทั่งพระท่านอาการดีขึ้น เห็นไหมตอนที่กลางกระหม่อมแล้วเอามีดปักอยู่มีดลงคาถาอาคมครับนะ สักพักท่านลุกขึ้นมาได้
แล้วดิ
แล้วพระท่านก็ดื่มน้ำมนต์นะครับก่อนที่อาจารย์ขุนกวีเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นฆราวาสแบบนี้อาจจะไปล่วงเกินพระสงฆ์ที่อยู่ในสมณเพศถูกไหมท่านก็มีการยกมือไหว้ขอขมาลาโทษพระสงฆ์รูปนี้วันนี้เราส่งคุณกนกพลธรผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราไปคุยกับอาจารย์ขุนวันนี้เราส่งคุณกนกพลธรผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราไปคุยกับอาจารย์ขุนกวีนะครับวันนี้อาจารย์ขุนกวีบอกว่าคลิปที่เราเห็นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แก้ นี่พระมหาเทวีเจ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาพี
ไอ้สัตว์ อะไรวะ
่ออกทำไมอ่ะ
ไม่ได้ออก